มาครับ เดี๋ยวนะจะพามานะครับ พามาชมนะครับ วิธีการที่จะ service ฟิวส์นะฮะหลังจากที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ หรือผ่านการเล่นไปสักระยะหนึ่งให้เรามาเปิดฝานี่นะฮะน็อตสี่ตัวนะครับ เป็นฝาครอบฟิวส์นะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาโดนความร้อนสูงๆเห็นไหมตัวฝาครอบ เขาจะกรอบนะฮะพลาสติกเห็นไหมฮะ แล้วก็ให้เราย้ำนะฮะเช็คลูกฟิวส์ก่อนนะฮะลูกฟิวส์ไม่ขาดนะฮะให้เราย้ำน็อต ในทุกจุดนะฮะที่เป็นตัวล็อกฟิวส์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ รวมถึงขันหกเหลี่ยมนะฮะ ขันเช็คนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัววิ่งเข้าแบตเตอรี่นะฮะชุดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ออกไปที่ power amp นะครับด้านหลัง ทั้งสองตัวให้เราเช็คย้ำน็อตให้แน่นนะครับ ในกรณีเช็คว่าลูกฟิวส์ไม่ขาดนะฮะให้เราให้เราเช็ดดูแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะลูกฟิวส์ไม่ขาดนะครับ จะเห็นลูกฟิวส์นะฮะไม่ขาดทั้งสองตัวนะฮะแบบนี้ฮะ แล้วก็ย้ำน็อตให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ประกอบฝาตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะครับเราขันล็อกนะฮะตัวไหนที่ ขันไม่ได้นะครับ ก็ จะเปลี่ยนฝาใหม่หรือจะเปลี่ยนทั้งตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีอย่างนี้ครับขาเขาแตกไปให้เราติดกาวได้นะฮะด้านล่างนะครับ ให้อยู่ให้ครอบไว้นะครับ โอเคนะฮะ เอาไปลอง service ดูส่วนตัวนี้ก็หมุนออกมาได้นะครับ หมุน หมุนนะครับ หมุนออกมาเพื่อที่จะ service นะครับ ลูกฟิวส์ นะลูกฟิวส์แบบนี้เรียกว่าลูกฟิวส์ แก้วนะครับ เป็นแก้วหรือเป็นกระบอกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า เอ เอ็น แอล นะครับ เป็นลูกฟิวส์รุ่นใหม่แล้วนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับสำหรับการ service ฟิวส์ก็เอาไปลองทำกันดูนะฮะหลังจากใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ